สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายจะพามาดูบอนสีนะคะ แล้วก็พร้อมกับแจ้งราคาเบบีนะคะ เบบีต้นที่เนี่ยนะคะ ที่เรียงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบางต้นเนาะที่เป็นไม้แยกหน่อแล้วก็โตแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่ามีต้นอะไรกันบ้างนะคะ ต้นนี้นะคะมัฆวานรังสรรค์สองใบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เอาไปต้นละเจ็ดสิบค่ะ ต้นนี้นะคะ เจ็ดสิบบาท ต้นนี้ไกรทองประเสริฐ ต้นนี้เพิ่งกางออกมานะคะ ตอนแรกก็ว่าอยู่ต้นอะไร เราก็ลืมว่าเราเขียนชื่อไว้นะคะ กางออกมาแล้วนะคะ ป้ายแดงเลยต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาไป เอาไปเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เพชรเจ็ดสีเบบีด่างแล้วนะคะ ด่างนิดนึง เนี่ยค่ะ เอาไปสองร้อยบาทนะคะ อ่าค่าจัดส่งต้นแรกเจ็ดสิบนะคะ ต้นต่อไปบวกสิบเนาะ เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เนาะ ไม่เหมือนกันนะคะ คือเบอร์ฝ้ายเนี่ยมันซิมเสียเนาะ เบอร์ไลน์นะคะ ก็เลยใช้คนละเบอร์กันนะคะ อันนี้บันดาลทรัพย์ต้นเล็กนะคะ เนี่ยต้นเล็ก มีสองต้น ต้นละร้อยนะคะ เอาไปต้นละร้อยพอ แล้วก็ อ่า ต่อไป ต่อไปนะคะ ทางนี้ เป็นพริกกับเกลือ เห็นไหมคะ ต้นนั้น ใหญ่แล้วนะคะ เอาไป สามร้อยห้าสิบนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท วาสุกีต้นนี้นะคะ เอาไปสามร้อยบาทค่ะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ต้นนี้ม่วงมงคลไม้จอมนะคะ ผ่าหัวไปแล้วเนาะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นดงบอนเก่านะคะ เนี่ย มีฮาร์ปด้วย มีฮาร์ปด้วย อ่า เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ ว่าจะมีต้นอะไรกันบ้างนะ ไป เดี๋ยวปิด ฝ้ายปิดตู้ฝั่งนี้ก่อน ยังซ่อมเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ว่ามีต้นอะไรกันบ้างเนาะ ใช่ลูก ฝั่งนี้นะคะ ก็เป็น โอ้ตู้ค่ะ โอ้แกงส้มอยากกระโดดลูก โอ้โห ไม่ค่อยดื้อเลยนะคะนี่ ไม่ค่อยดื้อเลย โอ้เมียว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 โอ้ย อ่า ฝั่งนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ ต้นนี้เปิดด่างแล้ว ใหญ่มากแล้วด้วยนะคะต้นนี้ ใหญ่มาก เปิดด่างแล้วนะคะต้นนี้ โอ้โห <laughs> เตียงส้ม ฝั่งนู้นกำลังเปิดด่างนะคะ ต้นนี้เปิดด่างแล้ว ใครรับต้นนี้ ต้นใหญ่แล้วนะคะ เปิดด่าง เริ่มเปิดด่างแล้ว ใครรับเอาไป เท่าไหร่ดี เดี๋ยวไฟคิดก่อน เริ่มใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวไฟยกให้ดู ถ้าเปลี่ยนกระถางนี่คือใหญ่เลยอะ โอ้โห เปิดด่างแล้ว โอ้โห ใหญ่จัง เอาไปเลี้ยงกลางแดด เอ๊ะ ไม่ใช่เลี้ยงแบบที่ที่โดนแดดเยอะๆเนาะ ต้นใหญ่แล้ว เอาไปตั้งแม่ได้เลย แบบว่ากำลังเปลี่ยนกระถางก็คือใหญ่แล้วนะคะ ต้นเปิดด่างต้นนี้เนาะ อ่า ถ้าใครสนใจก็เอาไปที่ มัน เอาไปสองพันสองแล้วกันค่ะ สองพันสอง แบบนี้ มงคลทรัพย์ มงคลทรัพย์ อันนี้เอาไป สองร้อยค่ะ ต้นละสองร้อย ต้นละสองร้อยนะคะ อันนี้สีมหาโพธิ์นี้ลูกค้าจองไว้เนาะ อันนี้อสงไขยไม้แยกหน่อ ไม้แยกหน่อ ต้นนี้เอาไป เอาไปพันเก้า เอาไปพันเก้านะคะ เผื่อใครสนใจนะ เผื่อใครสนใจนะคะ แล้วก็ อืม ต้นนี้ คุณหญิง คุณหญิงตั้งแม่เลยนะคะ เอาไปห้าร้อยค่ะ ใส่ ใส่แม่เลยนะคะ โอเค ตู้นี้น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ